สวัสดีครับ มาพบกับช่องความรู้ฟรีนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาเรียนรู้เรื่องของเทคนิคการคูณด้วย สิบเอ็ด หนึ่งร้อยเอ็ด แล้วก็ หนึ่งพันเอ็ด ให้ง่ายแล้วก็รวดเร็วนะครับอ่ะก่อนอื่นครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องความรู้ฟรีนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ อ่ะโอเค ก่อนอื่นเลยครับ อ่ะเรามาดูเทคนิคเลยนะครับอ่ะเรามาดูข้อแรกก่อนเลยนะครับ ก็คือโจทย์มีอยู่ว่า สิบเอ็ด คูณกับ สิบห้า ครับ อ่ะข้อแรกครับก็คือ สิบเอ็ด คูณกับ สิบห้า ใช่ไหมครับ ก่อนอื่นครับเทคนิคนี้ง่ายมากๆเลยนะครับ ก่อนอื่นครับให้เรามอง สิบเอ็ด เนี่ยครับเป็น สิบบวกหนึ่ง โอเคไหมครับ สิบเอ็ด เนี่ยครับเรามองเป็น สิบบวกหนึ่ง อ่าโอเค จากนั้นครับเราก็คูณ สิบห้า เหมือนเดิม อ่าโอเคนะครับ จากนั้นครับ เราก็นำ สิบห้า เนี่ยครับแจกแจงคูณเข้าไปข้างในในวงเล็บเลยนะครับ สมบัติตรงนี้เนี่ยเราจะใช้ในเรื่องของสมบัติการแจกแจงนะครับ ซึ่งผมก็ได้สอนแล้วในคลิปหนึ่งนะครับ ในเรื่องของสมบัติจำนวนเต็ม เดี๋ยวจะขึ้นให้มุมขวามือด้านบนนะครับ สามารถคลิกไปดูความรู้ก่อนได้เลยนะครับ อ่ะโอเค จากนั้นเนี่ยครับ เราก็นำ สิบห้า แจกแจงคูณเข้าไปในวงเล็บเนาะ ซึ่ง สิบห้า คูณ สิบ ครับก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่ะแล้วก็บวกกับ สิบห้า คูณ หนึ่ง ก็จะได้เป็น สิบห้า อ่าจะได้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ บวกกับ สิบห้า ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ครับ อ่าเห็นไหมครับ โดยความจริงเนี่ยครับ มันก็สามารถใช้อีกเทคนิคหนึ่งได้นะครับ ก็คือเลข สิบเอ็ด คูณด้วยเลขสองหลัก ใช้สูตรเลข สิบเอ็ด คูณเลขสองหลักได้นะครับ ก็เคยสอนไปแล้วเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับว่าโจทย์ข้อหนึ่งเนี่ยครับ ก็สามารถใช้ประยุกต์ได้หลายเทคนิคเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคนี้ครับ ก็คือเทคนิคการมองเลข สิบเอ็ด เนี่ยเป็น สิบบวกหนึ่ง หรือว่าจะเทคนิค สิบเอ็ด คูณด้วยเลขสองหลัก เดี๋ยวก็จะขึ้นให้มุมขวามือด้านบนก่อนเลยนะครับ ผมจะเรียกสูตรนี้ว่าสูตรการสอดไส้ซาลาเปาอะครับ อ่ะ ก็สามารถไปดูได้ก่อนเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้ครับเรามาดูข้อที่สองกันต่อเลยนะครับ ข้อที่สองของเราครับก็คือ หนึ่งร้อยเอ็ด คูณกับ ยี่สิบห้า อ่ะ อ่ะโอเค ซึ่ง หนึ่งร้อยเอ็ด เนี่ยครับ ให้เรามองเป็น หนึ่งร้อย บวก หนึ่ง เห็นไหมครับ แล้วก็คูณกับ ยี่สิบห้า อ่ะโอเค เหมือนเดิมครับ เราก็นำ ยี่สิบห้า เนี่ยครับ แจกแจงเข้าไปคูณในวงเล็บเลยนะครับ <coughs> ซึ่ง ยี่สิบห้า เนี่ยครับ คูณกับ หนึ่งร้อย เนี่ย ก็จะได้เป็น สองพันห้าร้อย แล้วก็บวกกับ ยี่สิบห้า คูณ หนึ่ง ก็จะได้เป็น ยี่สิบห้า ซึ่งบวกกันแล้วเนี่ยครับ ก็จะได้เป็น สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ สองพัน ห้าร้อยยี่สิบห้า ได้เลยนะครับ อ่า เห็นไหมครับว่ามันจะง่ายกว่าที่เรามาตั้ง หนึ่งร้อย เอ็ด เนี่ย คูณกับ ยี่สิบห้า อีก เห็นไหมครับ มันง่ายกว่ากันเยอะเลย อ่า เพราะฉะนั้นเราจะใช้วิธีที่คิดเลขเร็วกว่านะครับ อ่ะ เรามาดูข้อสุดท้ายครับ ข้อที่สามครับ ก็คือ หนึ่งพันเอ็ด คูณกับ สามสิบ ครับ อ่า หนึ่งพันเอ็ด นะครับ คูณกับ สามสิบ หนึ่งพันเอ็ด ครับ ให้เรามองเป็น หนึ่งพัน บวก หนึ่ง เห็นไหมครับ จากนั้นก็คูณกับ สามสิบ อ่า โอเค จากนั้นครับ ให้เรานำ สามสิบ แจกแจงเข้าไปคูณในวงเล็บได้เลยนะครับ ซึ่ง สามสิบ คูณกับ หนึ่งพัน เนี่ยครับ ก็จะได้เป็น สามหมื่น นะครับ แล้วก็บวกกับ สามสิบ คูณ หนึ่ง ก็จะได้เป็น สามสิบ ซึ่ง สามหมื่น ครับ บวกกับ สามสิบ ก็จะได้เป็น สามหมื่นสามสิบ นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับว่ามันง่ายมากเลยนะครับ ก็คือง่ายกว่าไปตั้ง หนึ่งพันเอ็ด คูณกับ สามสิบ แบบนี้ครับ เออ นะครับ ก็เราก็จะเลือกใช้วิธีที่คิดเลขเร็วกว่าเนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นครับ ข้อนี้ตอบ สาม หมื่นสามสิบ เห็นไหมครับ อ่า ง่ายมากเลยนะครับ อ่ะ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องความรู้ฟรีด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ